สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่ชัยอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Ford ที่อยู่ด้านหลังพี่ชัยนะครับ ก็เป็น Ford Next Gen Everest รุ่นท็อปนะครับ เป็นรุ่น โฟร์ Wheel สี่คูณสี่ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นสี่พัน แล้วเดี๋ยวพี่ชัยพามาชมว่ารถคันนี้จะส่งมอบแล้วสวยขนาดไหนครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้ Ford ดุดันไม่เกรงใจใคร วันนี้ก็เตรียมตัวปล่อยกับอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับ Ford Next Gen Everest รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับ รุ่น สี่คูณสี่ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ เป็นรถสีขาว ก็มีเสน่ห์ทั้งคันเลยเดี๋ยวพี่ชัยพามาชมนะครับ รุ่นนี้ดวงไฟหน้าเป็นดวงไฟขนาดใหญ่นะครับ เป็นระบบมัจิกนะครับ ก็สวยชุดครอเมียมนะครับ กันชนหน้าเป็นสีโครเมียมเลย ก็ตัดกับสีขาวสวยนะครับ รถรุ่นนี้ ด้านล่างก็จะเป็นไฟสปอตไลท์ มีระบบ Quick Control นะครับ เป็นระบบ Adaptive นะครับ แล้วก็มีหูลากจูงด้านหน้านะครับ สองหู พร้อมเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ จุดนะครับ ก็ถือว่ารอเราเอาการนะครับ ด้านบนตรงนี้ก็จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ส่วนฝากระโปรงด้านบนนี้ก็จะมีคำว่า Everest เป็นอักษรอะคริลิกนะครับ สีขาวจะดูสวยและสถานตามากตอนนี้เป็นที่ต้องตาต้องใจสำหรับกลุ่มลูกค้าสาวๆและกลุ่มผู้บริหารนะครับสำหรับรถรุ่นนี้น่าสนใจทีเดียว เดี๋ยวมาชมด้านข้างครับ ด้านข้างเลย ก็จะเป็นคิ้วสีขาวนะครับ ขนาด สาม นิ้ว แล้วก็ยางจะเป็นของกุดเยียนะครับ ซีรีส์ก็จะเป็นซีรีส์ สองห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับสำหรับรถรุ่นนี้มาพร้อมกับแม็กความเก่งความเหนียวของ Ford นะครับ ระบบดิสสีล้อระบายความร้อนได้ดี กับโช้คนะครับ ขนาดใหญ่เลย ก็ถือว่า ให้ความนุ่มนวลมากๆนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ รุ่นนี้จะเป็นเครื่องไบเทอร์โบนะครับ อ่าก็หมายถึงว่าเป็นเทอร์โบคู่ ความแรงรถรุ่นนี้ก็อยู่ที่ สองร้อย สิบ แรงม้า นะครับ ห้าร้อย นิวตันเมตร ก็ถือว่าให้ความแรงพอสมควร ส่วนกระจกบานหน้านะครับ เป็นกระจกบานใหญ่ ไปปัดน้ำฝนก็เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ รุ่นนี้กระจกมองข้างนะครับ ก็จะเป็นสีโครเมียม พร้อมไฟ แอล อี ดี มีไฟส่องพื้นและกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะครับ ถัดลงมาเรื่อยๆ ก็จะมีเขียนคำว่าไทเทเนียม ก็เป็นจุดเด่นสำหรับรถรุ่นนี้ พร้อมบันได ข้างนะครับ ขนาดใหญ่ รุ่นนี้มือจับนะครับ ก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับ เป็นแบบ immobilizer แบบ ความปลอดภัยสูงมาก ด้านบนเลยก็จะเป็น ติดฟิล์มมาแล้ว มีกันสาดให้นะครับ และข้างบนก็จะมีสีบอล นะครับ รุ่นนี้แต่งออกมาแล้วก็ถือว่าสวย ข้างหลังก็จะเป็นระบบวัดลิงก์นะครับ รถรุ่นนี้เราก็เป็นเครื่องใช้น้ำมัน บี เจ็ด นะครับ ที่เปิดฝาน้ำมันจะอยู่ฝั่งซ้าย มาชมด้านไฟท้าย ไฟท้ายนี่เป็น เอ่อ มีเสน่ห์มากๆ เป็นสำหรับอักษรคำว่าเอเวอเรสต์ มีไฟ เป็นซิกๆนะครับ เป็นไฟสีแดง เป็นไฟระบบ แอล อี ดี ก็สวย มาชมด้านบนนิดนึงครับ ก็จะมีกล้องหลังนะครับ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ มีแผงไล่ฟ้า มีชุดสปอยเลอร์ ก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามให้นะครับ ถ้าดูรอบๆคันแล้ว ถือว่ามีเสน่ห์มากสำหรับคันนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจจะเทิร์นรถ ก็ติดต่อพี่ชัยได้นะครับ เอารถมาเทิร์น ถ้าเป็นลูกค้าเก่าฟอร์ดก็แจ้งพี่ชัยได้เลยครับ เดี๋ยวพี่ชัยดำเนินเรื่อง บริการให้ครับ ก็สวยๆแบบนี้ถ้าถูกใจลูกค้าก็ช่วยกด Subscribe กดถูกใจพี่ชัยด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ สำหรับรถรุ่นนี้ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อพี่ชัยได้นะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หก สาม ห้า สาม หก เก้า หรือ ไลน์ นะครับ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอ็น ห้า ห้า พี่ชัยฝากกด Subscribe กดถูกใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ